สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้จะมาดัดวอลลุ่มด้วยน้ำยา setting นะคะ น้ำยา setting นะคะ ในหนึ่งกล่องก็จะมีขวดสีฟ้านะคะ น้ำยาดัดนะคะ ขวดสีขาวเป็นน้ำยาโกกนะคะ เนื้อครีมจะเป็นเนื้อเจลค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปตัดผมตามทรงที่ลูกค้าต้องการนะคะ เคสนี้นะคะกิ๊กตัดทรงฟาร่าและระดับชั้นสูงๆนะคะ ลูกค้าต้องการลอนเยอะๆค่ะ เมื่อเราตัดผมลูกค้าเสร็จแล้วนะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีนะคะบำรุงด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ จากนั้นล้างผมให้สะอาด และนำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทเลยค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการม้วนลอนกันเลยค่ะ น้ำยาดัด setting นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผมตรงนะคะ หรือต้องการม้วนลอนที่ติดหนังศีรษะ หรือม้วนลอนที่ต้องการลอนเยอะๆค่ะ ก่อนม้วนลอนนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อน จากนั้นค่ะ ใส่ตัวดัดขวดสีฟ้านะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงาค่ะ เคสนี้กิ๊กใช้แกนเบอร์ สิบสี่ ทั้งศีรษะเลยนะคะ น้ำยาดัด setting ของสามบวกนะคะ จะต้องใช้ความร้อนนะคะ และเหมาะสำหรับผมที่แข็งแรงนะคะ ผมอ่อนแอไม่แนะนำให้ทำดัด setting นะคะ เมื่อทำการม้วนลอนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้าเครื่องดัดดิจิตอลนะคะ ผมลูกค้าผ่านการทำสีปิดผมขาวมานะคะ ก็จะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา สามสิบ นาที เมื่อครบเวลานะคะ พักแกนให้เย็นนะคะ จากนั้นก็ลงน้ำยาโกกน้ำทิ้งเวลาต่ออีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็แกะแกนออกได้เลยค่ะ เวลาลงน้ำยาโกกระวังอย่าให้น้ำยาไปโดนขั้วแกนนะคะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก ล้างผมให้สะอาดและนำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ขั้นตอนการเป่านะคะ ให้เพื่อนๆฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนจากนั้นนะคะ ใส่อาร์แกนออยล์ของสามบวกเพื่อกระชับลอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดัด setting น้ำยาของสามบวกนะคะ